สุดแรงเกิด อี พี นี้กับ ห้า อันดับเด็กนิสัยรวย อันดับที่หนึ่ง Richie Rich จาก Richie Rich Richie Rich หนูน้อยทายาทมหาเศรษฐี ผู้มีทุกอย่างยกเว้นเพื่อน รวยถึงขนาดที่ซื้อภูเขามาแกะสลักมี McDonald's อยู่ในบ้าน มีโต๊ะกินข้าวที่ยาวจนต้องโทรคุยกัน แต่แล้ววันหนึ่ง พ่อแม่ของริชชี่ก็ประสบอุบัติเหตุเครื่องบินตกซะงั้น ริชชี่เลยต้องรับบทเป็นผู้ดูแลธุรกิจทุกอย่างของครอบครัว โอ้โห รวยเหลือเกิน อันดับที่สอง NickYoung จาก Crazy Rich Asian หรือทายาทของครอบครัวที่ร่ำรวยที่สุดในประเทศ และทรงอิทธิพลมากที่สุดในเอเชีย ซึ่งในวัยเด็กนิกเดินทางไปยังลอนดอน แต่พบว่าโรงแรมที่จองไว้ไม่ได้เตรียมห้องพักรับรอง แม่ของนิกเลยทำการซื้อโรงแรมนั้นในทันที อะ คนรวยๆ ก็ต้องแก้ปัญหาแบบคนรวยๆสิจ๊ะ อันดับที่สาม ซึเนโอะ ว่ากันตามตรง หากเทียบกับคนอื่นๆ ซึเนโอะอาจจะเป็นทายาทธุรกิจที่ไม่ได้ร่ำรวยระดับท็อปๆอย่างคนอื่น แต่ซึเนโอะมักปล่อยออร่า ความมีตัง หรือเรียกว่าอวดรวย ได้อย่างยอดเยี่ยม โดยเฉพาะของ limited ที่ทำให้โนบิตะต้องไปขอของวิเศษจากโดเรมอนอยู่บ่อยๆ
เอ๊ะแต่ว่าชาวรากหญ้าอย่างพวกนายคงจะไม่เข้าใจฉันหรอกนะ
อันดับที่สี่ harry potter ถ้าเราได้ดู harry potter ในภาคแรกจะเห็นฉากที่แฮกริดพาแฮร์รี่เดินทางไปยังธนาคารกริงกอตในตรอกไดอากอน เพื่อที่จะไปเอาเงินมาซื้ออุปกรณ์การเรียน และในตอนที่เปิดตู้เซฟของพ่อและแม่แฮร์รี่ก็พบว่าในตู้เซฟนั้นมีเหรียญแกเลียนอยู่อย่างมหาศาล ซึ่งทั้งหมดนี้เป็นของตระกูล harry potter อันดับที่ห้า Cher ฮอโรวิตจาก Clueless เด็กสาวชาวอเมริกันวัย สิบหก ปี สุดแรดจนหน้าหมั่นไส้ที่มีพ่อเป็นทนาย และอาศัยอยู่ในคฤหาสน์ใหญ่โตกลางเบเวอร์ลี่ ในยุค เก้าสิบ Cher ฮอโรวิตถือเป็นสัญลักษณ์แห่งความโก้เก๋ของชีวิตลูกคุณหนู ที่ใครๆก็อยากจะเป็น และหนังเรื่องนี้ยังเป็นหนังที่มีแฟชั่นยอดเยี่ยม และเป็น pop culture ที่มีอิทธิพลมาจนถึงปัจจุบัน